thank Thank you. กู้จักความในจใจจริงๆแล้วก็จริงๆตอนแรกคิดว่าวันนี้ถ้าไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ที่เมื่อกี้เกิดขึ้นเนี่ยก็กะว่าจะไม่ร้องให้นะคะเพราะว่าเมคอัพมันนานมากแต่ง้าแต่บ่ายสามเวลามันเร็วมากเลยนะคะมันผ่านไปเร็วมากจริงๆเรารู้สึกว่าเรายังคงอินอยู่ทุกเวลากับคำว่าอินฟ้ามหานคร อันดับแรกเลยนะคะต้องบอกว่าจริงๆฟ้าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ในพารทของการเป็นนางงามด้วยซ้ำต้องขอบคุณการประกวดนางงามที่ทำให้ลูฟ้ารู้ว่ากระเทยเอาใจยากมากค่ะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆสําหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการเป็นนางงามมาก่อนกับเซี่ยววินาทีหรือว่าโค้งสุดท้ายในช่วงวัยอายุ27มีทางเดียวคือต้องสู้อย่างเดียวค่ะให้ตายกันไปข้างหนึ่งซึ่งเราก็ทําเต็มที่ที่สุดแล้วขอบคุณพี่แอมค่ะที่ใช้หัวใจเลือกหนูในวันนั้นถ้าไม่มีพี่แอมก็คงจะไม่มีอิงฟ้ามหาชนเกิดขึ้นเพราะนั่นคือจุดกำเนิดของอิงฟ้ามหานคร ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะแลนจะบอกพี่ยังว่าพี่ยังเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เป็นไอดอลของหนูหนึ่งอย่างคือเราสามารถทําให้คน,คนอื่นคนอื่นรู้ได้ว่าถึงแม้ตัวเราจะเล็กแต่ใจเราไม่ได้เล็กค่ะแลวเราสามารถที่จะทําอะไรที่ยิ่งใหญ่เพื่อคนอื่นได้เช่นเดียวกันขอบคุณพี่ยังมากมากค่ะพ <ๆ S 1> ี <ๆ S 1> ่ย <ๆ S 1> ัง <ๆ S 1> คะวันน <ๆ S 1> ี้หนูเอามุกุฎมิสแกรนไทยแลนด์มาฝากให้แล้วนะคะ แล้วก็ยังจำเหตุการณ์ในวันที่ประกวดมิสการกรุงเทพมหานครได้ค่ะขอบคุณคนที่ตั้งคาถามเมตาบววันนั้นที่ทำให้ฟ้าดูฉลาดขึ้นมา <c oughs> เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะตอนตอบคำถามเพราะว่ากรุงเทพเราต้องการคนที่มีไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียวแต่ต้องมีความฉลาดรอบด้านด้วย ะะพอได้เข้ามาในกองนะคะต้องบอกว่าอย่างที่ได้ชมมีทยอารเลยว่าผ่านดราม่ามาค่อนข้างดีเยอะมากๆและก็เคยยอมรับว่าเคยถอดใจเหมือนกันค่ะแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไปต่อ การเป็นแฟนคลับของอินฟ้าเขไม่ง่ายใช่ไหมคะก็เป็น <ologie> จริงๆจนทำไม่มีกำลังใจที่จะผลิตผลงานดีๆออกมาแล้วก็ขอบคุณปอนอวันนะคะหรือว่าปา หนูเช่นเดียวกันในวันนั้นที่ทําให้เกิดอินฟ้ามาหาชนในวันนี้อยากจะบอกกับน้องๆที่ไม่ได้ไปต่อในค่ําคืนนี้นะคะเพราะว่าตําแหน่งที่หนึ่งมันก็มีที่เดียวจริงๆในแต่และจังหวัดขอให้น้องๆสู้เดินตามความฝันแล้วก็ไปต่อนะคะแล้วก็สําหรับคนที่จะมาเป็นแม่ทัพกรุงเทพมหาคนครหลังจากพี่ฟ้านี้นะคะอยากจะบอกว่าการเป็นแม่ทัพมันมันไม่ยากค่ะแต่สิ่งที่จะต้องคิดคือ ความเป็นตัวตนของเราดึงมันออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะและพี่ฟ้าเชื่อว่านางงามในยุค2023หลังจากนี้มันต้องมีอะไรมากกว่าความสวยแลวจะทำยังไงให้คนจำเราได้แน่นอนว่าการเป็นกรุงเทพมหานครหนึ่งคือจะต้องเป็นคนแรกแลวจะทำยังไงให้คนไม่ลืมเราหลังจากที่เพื่อนอีก76จังหวัดเดินลังเดินตามหลังเรามา ขอให้น้องๆจำอินเดอร์นี้ไว้นะคะว่าหลีให้แม่เดินก่อนนะลูก ว่ามีมงแล้วจะพูดอะไรก็ได้แต่ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคำดูถูกหรือว่าการบูลลี่ต่างๆถ้าหากว่าไม่มีคนติหรือว่าคำต่างๆที่เป็นคำสวประมาทมันจะทำให้ฟ้า คิดว่าตัวเองดีพอแล้วแล้วก็ไม่เกิดการพัฒนาทุกวันนี้ฟ้าเชื่อว,ว่าฟ้าพัฒนาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้และสามารถเอาชนะใจใครหลายๆคนได้โดยเฉพาะกลุ่มนางงามนะคะซึ่งก็โดนมันหนักเพีพอสมควรในช่วงได้ขอบคุณหลายๆคนที่เปิดใจยอมรับแล้วก็มองเห็นถึงศักยภาพในการพัฒนาตัวเองขอบคุณมากๆคะ่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็ อยากจะขอบคุณบอสนวัตอีกครั้งหนึ่งค่ะไม่ต่างกันเลยค่ะหนูก็จะมงกลับบ้านให้ได้ค่ะบอสกับมิสแกรนเดอร์ชนแนล ธุรกิจไม่ได้เป็นง่ายๆนะคะด่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ออกหมดแล้วค่ะทุกคนเล่นนะคะก็รักแม่ทุกคนเข้าใจว่าการดูนางงามแน่นอนว่ามันมีหลากหลายสเปคหลากหลายไทายของแต่ละคนชอบบ้างไม่ชอบบ้างไม่เป็นไรค่ะ ก็ขอบคุณทุกคําดูถูกเหมือนเดิมคะ่ะที่ทาให้ฟ้ามายืนอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็พัฒนามีแรงที่จะพัฒนาตัวเองทําให้เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเราสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านคําดูถูกต่างๆได้นะคะสุดท้ายนี้คะ่ะขอบคุณดีไซเนอร์ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นช่างเมคอัพหรือว่าแฮน์สไทต์ทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสําเร็จของพี่ฟ้าจนมาอยู่จุดนี้ได้ขอบคุณพี่อันนะคะพี่อัญคุณเนยียแล้วก็ ขอบุณพี่เอ <A. S 1> น,นลินด้วยนะคะขอบุณพี่เลี้ยงทุกทุกคนนะคะขอบุณอาจารย์เชษดแล้วก็ขอบุณพี่ซันขอบุณขอบุณพ่แดดด้วยนะคะขอบุณเพื่อหวังความสำเร็จทุกๆุคนแล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะคะขอบุเพี่อ จุดกำเนิดที่ทำให้หนูได้มาอยู่อยู่ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณบอลนวัดขอบคุณพี่พี่ในกองมิ s แกรนด์ไท a แลนด์ทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่แวนพี่หมีพี่เตา๋าทุกๆคนเลยที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวันนี้แล้วก็ขอบคุณน้นองๆท็อปสิบมิสแกรนด์ไทยแลนด์ทุกคน,นะคะ่ะขอบคุณที่อยู่เดยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเสมอมา ขอบคุณรุ่นที่นางงามมิสการ์ไทยแลนด์ทุกๆุกคนเลยที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับฟ้ามาตลอดนะคะสุดท้ายนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่เป็นครอบครัวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้หรือบางคนแะ้จะเพิ่งเริ่มติดตามกันก็ตามแต่ว่าขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่าหลายสุดท้ายแล้วจะมุมงกลับบ้านเราให้ได้ค่ะอิงฟ้าวาร่าะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ลังนนี่เลยครับ ฟ้าวราหา Miss Grand Thailand 2000, 2022กับอินฟ้ามหาชนหวานะครับที่ทางคุณแอมของเราได้มอบให้กับอินฟ้านะครับแน่นอนครับว่านี่คือบ้านหลังแรกของอินฟ้าที่เป็นบ้านที่เปิดประตูสู่ความสำเร็จจนเป็นอินฟ้ามหาชน,นเลยครับ ความสุขความทรงจำความประทับใจจริงๆต้องบอกว่าบอสครับนอกเหนือจากเดี่ยวคอนเสิร์ตแล้วผมคิดว่ามีเดี่ยวไมโครโฟนด้วยก็ได้นะครับผมสามารถนั่งฟังน้องพูดไปเรื่อยๆได้3-5ชั่วโมง ได้ทั้งวันเลยครับต้องถามน้องว่าน้องจะพูดไหวหรือเปล่านะครับสามสิบห้าชั่วโมงนะครับเอานะครับแล้วขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคุณแอมสุรยาปาร์ส,ราาสจากสตูด้วยนะครับพูดถึงนิกสิทธิการจัดการประกวด้สแควร์กรุงเทพมหานครและผู้อยู่เบื้องหลังความสํเาเร็กจกับอิงฟ้ามหาชนครับอย่าลืมสนับสนุนใจให้กับอิงฟ้าของเรานะครับในการคว้ามงก,รกรุฎ Miss Grand International เดือนตุลาคมนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ และฝากติดตามน้องอินฟ้าในทุกช่องทางครับทั้ง Instagram, Facebook, TikTok ของอินฟ้ารวมถึง Miss g r a n d Thailand และ Miss g r a n d International ครับส่งกำลังใจให้เธอได้คว้าชัยให้กับคนไทยในโอกาสที่เธอได้เป็นตัวแทนการประกวดบนเวที Miss g r a n d International 10 h Anniversary นี้ครับเอาละ,ะครับแฟนๆทุกคน